สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ ก็พอดีเนี่ยจะเห็นแบบเขากำลังแบบดราม่ากันเลยนะคะ เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้เลยก็คือข้าวผัด ไร้น้ำมันนะคะ หรือว่าข้าวผัดแบบที่เขาไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปด้วยนะ ก็วันนี้เนี่ยจอยก็เลยอยากจะมาลองทำดูบ้างนะคะ ว่าข้าวผัดไม่ใส่น้ำมันเนี่ยจะเป็นยังไงผัดออกมาแล้วเนี่ยจะติดกระทะ หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าหน้าตาออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ จะมีเป็นข้าวเย็นค่ะ ข้าวเย็นอันนี้เนี่ยก็คือเป็นข้าวที่เหลือจากเมื่อวันซืนนะคะ แล้วเราก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ เวลาเราเอามาผัดเนี่ยข้าวเขาจะได้ไม่แฉะนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นแฮมโบโลน่าดับเบิลชีสค่ะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ ไข่ไก่กระเทียมสับแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นกระเทียมสับค่ะ เราจะผัดกระเทียมให้หอมค่ะ พอผัดจนกระเทียมเขาหอมแล้วนะคะ เราจะใส่เป็นไข่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ข้าวลงไปค่ะ กระทะที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็คือเป็นกระทะเทฟลอนนะ แต่ว่ามันเป็นเทฟลอนที่เราสามารถใช้ตะหลิวเนี่ยขูดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเทฟลอนเนี่ยหลุดลอกออกมาเลยนะ ใส่แฮมโบโลน่าลงไปค่ะ เบาไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เล็กน้อย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะใส่เป็นพริกไทยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่เป็นต้นหอมซอยลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ปิดไฟเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนว่ากระทะใบนี้เนี่ย ไม่ติดกระทะเลยเห็นไหมคะ นี่นะ ใครเป็นสายรักสุขภาพนะคะ สาย healthy เนี่ยก็สามารถเลือกใช้กระทะใบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวจอยจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ เท่านี้นะคะ ข้าวผัดไร้น้ำมันของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาคือน่าทานมากๆเลยนะคะ นี่นะ ก็คือจอยอยากจะแนะนำว่าให้ใช้ข้าวเย็นนะคะ ข้าวที่เราแบบเหลือแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะ เวลาเราเอามาผัดอะค่ะ เขาจะได้เป็นเม็ดเป็นแบบข้าวเขาจะร่วนไม่แฉะนะคะ เวลาเอาไปผัดนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดเมนูใหม่ๆจากจอยเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวไปกินข้าวผัดไร้น้ำมันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ